อยากจะรู้อยากจะประสบความสำเร็จในทุกพื้นที่อยากจะเป็นตัวท็อปอยากจะเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จอยู่แบรนด์ไหนก็สำเร็จอยู่บริษัทไหนก็สำเร็จนะคะวันนี้มาเอาเคล็ดลับนี้ไปนะคะเพราะว่าครูแก้วมาแบ่งปันให้นะคะทุกคนเอาไปใช้ดูนะคะ ข้อแรกนะคะการที่เราเนี่ย ข้อแรกนะคะการที่เราจะประสบความสำเร็จบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เรื่องแรกเลยนะคะคือเรื่องของการมั่นใจนะข้อแรกนะคะก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ไม่สำเร็จเนี่ย มันจะมีสองอย่างที่แตกต่างกันนะคะมันจะมีอยู่สองอย่างที่แตกต่างกัน คนที่ ล้มเหลวอยู่ที่ไหนก็ไม่สำเร็จนะคะ อยู่แบรนด์ไหนก็ไม่สำเร็จอยู่บริษัทไหนก็ไม่สำเร็จแล้วก็เปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆนะคะก็คือเรียกว่าเหมือนเป็นเป็ดนะคะลอยไปลอยมานะคะคือไม่สำเร็จหยิบอันไหนก็คือไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันสักทีนะคะ สาเหตุอยากรู้ไหมคะทุกคนว่ามันเกิดจากอะไรจริงๆแล้วนะคะการที่คนสองคนนี้นะคะคนสองกลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มแล้วกันนะคะกลุ่มหนึ่งเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างอยู่ที่ไหนก็ได้เป็นตัวท็อปนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะทำอะไรก็ล้มเหลวทำอะไรก็ไม่สมหวังนั่นเป็นเพราะว่าว่าเขามีความเชื่อไม่เหมือนกันนะคะความเชื่อไม่เหมือนกันหมายถึงว่า คนที่ทำอะไรก็ล้มเหลวทำอะไรก็ไม่สำเร็จเนี่ยเขาไม่เคยเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันจะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนเขาไม่เคยเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันจะได้เงินจริงๆมันจะสำเร็จจริงๆเวลาที่เขาทำเขาก็เลยทำไปงั้นๆแหละเหมือนเอาค่าจ้างเอาแบบทำเล่นๆทำไปงั้นๆค่าเวลาไปงั้นๆนะคะแต่คนที่ทำแล้วสำเร็จอยู่ทุกพื้นที่สำเร็จอยู่แบรนด์ไหนก็สำเร็จนะคะเขาเชื่อมากว่าที่ที่เขาทำที่ที่เขาอยู่แบรนด์ที่เขาอยู่สินค้าที่เขาขาย สามารถพลิกชีวิตเขาได้ เขาเชื่อแบบนั้นเชื่อแบบสุดจิตสุดใจถ้าใครที่เคยได้ยินคำคำนี้นะคะว่าเชื่อสุดจิตสุดใจมันเป็นยังไงนะคะเชื่อว่าแบรนด์นั้นดีจริงมีคุณภาพจริงเป็นแบรนด์ที่ สินค้าเนี่ยมีความต้องการทั่วโลกมีความต้องการใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วดีจริงหรือถ้าเป็นบริษัทนะคะก็จะเป็นบริษัทที่เออมั่นคงนะคะเป็นบริษัทที่ ทำแล้วรู้สึกว่า มีการเติบโตนะคะมีการเติบโตแบบเนี้ยเขามีความเชื่อมั่นเวลาที่เขาทำนะคะคนที่เป็นหัวหน้างานใหญ่ๆเนี่ยก่อนที่เขาจะไปเป็นหัวหน้างานใหญ่เขาก็เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยก่อนนะคะแล้วค่อยๆไต่เต้าทีละระดับทีละระดับเป็นผู้จัดการค่อยๆไต่ขึ้นไปเหมือนกันนะคะบางบริษัทนะคะทีเนี้ยเขามั่นใจค่ะมั่นใจว่าบริษัทเนี้ยดีจริงบริษัทเนี้ยมีความน่าเชื่อถือมีความ มีความเอ่อเรียกว่ามีโอกาสที่จะเติบโตและเขาก็ทำงานเต็มที่นะคะพอมีความเชื่อมากพอทำงานเต็มที่ แล้วสิ่งที่เขาได้รับมันคือตัวท็อปนะคะทุกคน อยู่แบรนด์ไหนอยู่บริษัทไหนคือขายดิบขายดี เพราะว่าเขาแบบมั่นใจนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของในยุคของการทำออนไลน์นะคะ ในเรื่องของยุคของการทำออนไลน์เนี่ย หลายๆคนนะคะ มีความมั่นใจ หลายๆคนไม่มีความมั่นใจนะคะ เพราะว่าเริ่มแรกนะคะ บอกเลยว่าทุกคนก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันทำแล้วมันจะได้จริงไหม เกิดข้อสงสัยนะคะ เกิดข้อสงสัยในตัวเองว่าทำแล้วมันจะได้จริงไหม เอ่อ มันจะได้เหมือนคนอื่นไหมอ่ะลองก่อนลองก่อนนะคะ ทีเนี้ยพอทำด้วยความไม่มั่นใจ ทำด้วยความไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อถือในแบรนด์ ไม่เชื่อถือในสินค้า แล้วก็ไม่รู้ในเรื่องของเอ่อการตลาดหรือว่าความต้องการในสินค้านั้นมากพอนะคะ เวลาทำก็เลยทำแบบ ไม่ได้ทุ่มสุดแรงนะคะ ทุกคนไม่ได้ทุ่มสุดแรง เหมือนเวลาที่เราขับรถอะถ้าเราสมมุติว่าเป็นรถแข่ง สมมุติว่าเป็นรถแข่งนะคะ ถ้าเรามีความมั่นใจว่า เป้าหมายอยู่ข้างหน้า แล้วรถเรามันแรง รถเรามันแรงมาก รถเรามันแบบว่าจะทำให้เราไปถึงเส้นชัยได้ เราจะเหยียบแบบมิดเลยค่ะ เหยียบมิดคันเร่งเลย แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า เฮ้ย ฉันขับไปแล้ว ฉันจะรถคว่ำไหม ฉันจะอันตรายไหม ฉันจะเป็นอะไรไหมนะคะ ขับไปด้วยความระแวง เวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ย เราจะค่อยๆเหยียบ ค่อยๆเหยียบ ค่อยๆเหยียบนะคะ นั่นนะคะ พอค่อยๆเหยียบนะคะ สุดท้าย คนที่เขาใส่มิดนะคะ เหยียบคันเร่งมิดเขาก็ถึงก่อน เขาก็ถึงเป้าหมายก่อน เขาก็ถึงเส้นชัยก่อน นั่นแหละค่ะ คือที่มานะคะ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาทำกันยังไง เขามี mindset ยังไง เขาคิดยังไงนะคะ คือเขาคิดว่า อันดับแรกเลยนะคะ หนึ่ง เขามีความเชื่อมั่นในตัวสินค้า ในตัวแบรนด์ ในตัวบริษัทนะคะ มีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าบริษัทนี้มีโอกาสเติบโต เชื่อมั่นว่าสินค้านี้นะคะ สินค้านี้เป็นสินค้าที่มีความต้องการ ของคนจำนวนมาก หรือว่าเป็นความต้องการของโลก แล้วก็เชื่อว่าเป็นสินค้าที่ขายดีแล้วเห็นผล แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เชื่อมั่นในเรื่องของตลาดในเรื่องของแบรนด์เนี่ย เวลาทำนะคะ เขาจึงแบบว่าใส่แบบ สุดเกียร์นะคะ มีกี่เกียร์คือใส่ไปเต็มนะคะ มีคันเร่งก็คือเหยียบมิด เหยียบมิดนะคะ นั่นคือที่มานะคะทุกคน นี่คือที่มาของคนที่อยู่ทุกพื้นที่แล้วประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ได้เข้ามาฟังวันนี้บอกเลยว่าโชคดีมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เขาทำงานนะคะ เวลาที่เขาทำงานเนี่ย อย่างไลฟ์สดทำภาพทำคลิปวิดีโอเนี่ย เขาจะออกมาพูดแบบฉะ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 ฉานแบบว่าพูดแบบมั่นใจมาก สินค้าดีมาก มีความมั่นใจมากนะคะ แล้วสิ่งนั้นนะคะ มันจึงทำให้เกิดความน่าเชื่อถืออ่ะถ้าเกิดใครบอกว่าเออมาขายของนะคะ มาขายสินค้า แล้วปรากฏว่าพูดในไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วไม่มีความมั่นใจในการพูดถามว่าลูกค้าคนไหนจะเชื่อคะเอ่อสมมุตินะคะสมมุติสมมุติว่า ทุกคนคะเอ่อ สินค้าตัวนี้นะคะ คือแบบว่า เอ่อแบบว่าคือมันเป็นคอลลาเจนนะคะทุกคนกินแล้วมันก็ดีนะคะผิวใสค่ะผิวสวยค่ะ เออ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนถามว่า ถ้าเราไม่มีความมั่นใจ ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลจริงๆของสินค้านั้น ลูกค้าจะไม่กล้าที่จะโอนเงินให้กับเรา เพราะฉะนั้น คนสำเร็จทุกคนรู้ในข้อนี้นะคะรู้ในข้อนี้ เวลาเขาขึ้นหน้า ขึ้นหน้าจอทีเนี่ยเขาจะใส่พลังเต็มที่นะคะใส่พลังเต็มที่เลย เพื่อ ทำให้รู้สึกว่า แต่ก่อนที่จะใส่พลังเต็มที่เราก็ต้องมั่นใจในสินค้าก่อนนะคะเหมือนครูแก้วเนี่ยตอนนี้นะคะครูแก้วมั่นใจในตัวสินค้าครูแก้วก็เลย สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่าสินค้าเนี่ยกินแล้วแบบ หน้าใสแล้วก็ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะแล้วก็ผิวชุ่มชื้นมีน้ำมีนวลนะคะ นี่คือสิ่งที่ได้จากสินค้าเวลาที่ครูแก้วขายสินค้าเวลาที่ครูแก้วขายของมันก็เลยทำให้ครูแก้วเนี่ยขายง่ายและขายดีนะคะขายง่ายขายดีสั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะสั่งมาเท่าไหร่ก็หมดและที่สำคัญนะคะลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าสินค้าเขาดีเนี่ยแหละค่ะมันจึงจำเป็นมากๆนะคะใครที่อยากจะสำเร็จในทุกพื้นที่อันดับแรกเลยนะคะ เลือกนะคะเลือกแบรนด์เลือกสินค้าเลือกบริษัทที่หนึ่งนะคะ สินค้าที่มีคุณภาพคุณภาพปลอดภัยแล้วก็เห็นผลและเป็นสินค้าที่ มี ตลาดต้องการคนทุกคนต้องการนะคะสินค้าเนี่ยอย่างที่ครูแก้วเป็นตัวแทนขายนะคะก็คือว่ามันเป็นคอลลาเจนทุกคนต้องการก็คือไม่อยากมีริ้วรอยนะคะอยากหน้าใสอยากหน้าเด้งอยากหน้าฟูอยากดูแบบอ่อนวัยนะคะอยากจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาอ่ะกินคู่กับวิตามินซีนะคะมันจะทำงานได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในการดูดซึมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเราเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือหลายๆคนเนี่ยคืออย่างครูแก้วเนี่ยไม่ต้องไปโบท็อกนะคะถึงแม้จะอายุจะใกล้เลขสี่แล้วนะคะก็ไม่ต้องไปโบท็อกเพราะว่าเราเติมคอลลาเจนข้างในเนี่ยผิวของเรามีน้ำนะคะแล้วก็อิ่มฟูใครที่แบบมีริ้วลงริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วยได้เลยนะคะเนี่ยคือมันเป็นความมั่นใจที่ครูแก้วกินแล้วเห็นผลและมันไม่ใช่แค่ครูแก้วกินแล้วเห็นผลนะคะพ่อกับแม่ของครูแก้วก็กินนะคะแล้วพ่อกับแม่กินนี่คือแบบ คนแก่เนาะอายุหกสิบกว่าแล้วก็จะปวดขาปวดเข่าแล้วมันไปเติมคอลลาเจนให้กับเขาเขาอะจากที่เขาเคยเดินแล้วปวดขานะคะจากที่เขาเคยเดินแล้วแบบลุกก็โอยนั่งก็โอยนะคะคนอายุมากนะคะพอกินไปสามวันนะคะไม่บ่นสักคำเลยและแถมยังชมด้วยเอ้ยทำไมคอลลาเจนอันนี้ดีจังเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนแบบจาก ปลาทิลาเพียนะคะเป็นเป็นปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีสารสกัดจาก สารสกัดจากปลาทิลาเพียนะคะแล้วก็รังนกสีทองทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและที่สำคัญก็ยังมี ไลซ์ลาไมด์ที่สกัดจากข้าวญี่ปุ่นด้วยนะคะสามตัวอยู่ในนี้ด้วยกันนะคะกินคู่กับวิตามินซีนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทโคตรคุ้มนะคะคือแบบว่า สองแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะให้เยอะมากนะคะกินได้เป็นเดือนนะคะบอกเลยนี่แหละคือสิ่งที่มันเห็นผลและมันทำให้ครูแก้วมั่นใจในสินค้ามั่นใจในแบรนด์มั่นใจในการตลาดของแบรนด์ก็คือแบรนด์ของครูซ่านะคะต่อมาข้อที่สองนะคะคนที่ ทำอะไรก็สำเร็จอยู่ที่ไหนก็สำเร็จอยู่แบรนด์ไหนก็สำเร็จอยู่บริษัทไหนก็สำเร็จนะคะ เวลาที่เขาทำการตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดการทำภาพทำคลิปวิดีโอนะคะ ข้อแรกนะคะคือ ต้องคิดเสมอ ต้องคิดเสมอว่า คนที่เขาจะมาดูเนี่ยดูคลิปเราดูไลฟ์สดเราเนี่ยเขาจะได้อะไรเขาจะได้อะไรกลับไปนะคะถ้าเรา โพสต์ไปโดยที่เราไม่รู้ในเรื่องนี้นะคะเราก็จะโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเราอยากโพสต์อะไรเราก็โพสต์นะคะนั่นนะคะมันจึงเป็นที่มานะคะจึงเป็นที่มาที่ ถ้าเราอยากจะสำเร็จเราจึงต้องรู้ในเรื่องนี้นะคะอย่าทำการตลาดแค่อยากจะให้คนเนี่ย กดไลค์กดแชร์เฉยๆนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ ถ้าเรานะคะอยากจะทำคลิปอยากจะแชร์อะไรอยากจะไลฟ์สดอะไรนะคะให้เราคิดก่อนว่าคนที่เขาเนี่ยเข้ามาดูเราเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปนะคะเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะมีกำลังใจไหมถ้าทำแล้วเขารู้สึกหดหู่ถ้าทำแล้วเขารู้สึกว่า รู้สึกไม่ดีเลยนะคะอย่าแชร์นะคะอย่าแชร์เลยนะคะ มันไม่ดีนะคะมันไม่ดีถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจบนออนไลน์เนี่ย จะรู้ในเรื่องนี้นะคะหรือว่าคนใหม่ๆเนี่ยยังไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าแชร์ในเรื่องของที่มันเป็นข่าวลบๆเรื่องไม่ดีนะคะ ให้แชร์แค่ในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่เขาจะได้สิ่งที่สามารถช่วยผู้คนได้ในเรื่องอะไรได้บ้าง ดูแลเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะวิธีการ กินสมุนไพรแบบไหนเพื่อป้องกันโควิดก็ได้อะไรก็ได้ค่ะที่เป็นสิ่งดีๆหรือใครที่กำลังตกงานอย่างเงี้ยเราก็สามารถให้กำลังใจเขาได้นะคะนี่คือสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่คนสำเร็จทำแต่คนที่ไม่สำเร็จเนี่ยคือรู้เลยอยู่ที่ไหนก็แบบทุกข์ใจไม่มีความสุขคนที่ชอบแชร์ข่าวลบคนที่ชอบแชร์ข่าวอุบัติเหตุนะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะเก่งอยากจะประสบความสำเร็จนะคะแต่มันจะมีอยู่เหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยไม่เก่งในทุกพื้นที่และทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะมันมีอยู่เหตุผลหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยเวลาที่เราขายของเวลาที่เราไลฟ์สดเวลาที่เราอยู่ในทำงานในบริษัทเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราต้องแข่งกับใครสักคนหนึ่งเวลาที่เราจะแข่งกับเขามันรู้สึกเหนื่อยนะคะมันรู้สึกเหนื่อยแข่ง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 เอ้ยไปดูคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงนะคะพอเราไปดูบ่อยๆบ่อยๆเรารู้สึกดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เราอิจฉาเราแบบทำไมได้ดีกว่าฉันน่ะฉันทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วตัวเองทำไม่ดีนะคะทำไม่ได้ดีแบบนั้นก็เลยไปรู้สึกแบบนั้นนะคะรู้สึกว่าต้องไปแข่งกับเขาแต่ทีนี้ว่า ถ้าเกิดเราอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะเลิกแข่ง เลิกแข่งกับอะไรทั้งสิ้นถ้าจะแข่งแข่งกับตัวเองนะคะแล้วใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองใช้จินตนาการของตัวเองไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครคนนู้นทำแบบนี้เอาทำมั่งจริงๆแล้วมันเป็นนิสัยของไทยมุงเลยนะคะคนนู้นทำแบบเนี้ยสำเร็จอ่ะทำมั่งคนนี้ทำอันนี้ดีทำมั่งทำมั่งทำมั่งถ้ามันเป็นในเรื่องที่ดีก็ดีนะคะถ้ามันเป็นในเรื่องที่ดีก็ดีแต่ว่าใครหลายๆคนเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองมากพอไม่มีความคิดสร้างสรรค์มากพอนะคะจริงๆทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์หมดเพียงแต่ว่าบางทีมันคิดไม่ออกนะคะก็เลยต้องไปขอลอกคนอื่นเขาก่อนนะคะมันเป็นแบบนั้นทีนี้นะคะถ้าเกิดเราอยากจะประสบความสำเร็จในทุกพื้นที่อยากเป็นตัวท็อปในทุกพื้นที่นะคะให้เราฝึกการใช้ความคิดสร้างสรรค์ถ้าเราคิดไม่ได้อ่านหนังสือเยอะๆหนังสือในเรื่องของปรัชญาหนังสือในเรื่องของ mindset หนังสือในเรื่องของคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จระดับโลกมีใครบ้างเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาเราจะมองเห็นแต่ใครหลายๆคนไม่อยากหาค่ะไม่อยากรู้แล้วก็ไม่อยากเห็นใช้ชีวิตไปวันๆใช้ชีวิตไปวันๆทำงานไปวันๆกินเงินเดือนไปวันๆบางเดือนก็ชนเดือนบางเดือนก็ไม่พอใช้นะคะนี่คือจึงเป็นที่มาของคนที่ล้มเหลวกับคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเขาดำเนินชีวิตแล้วก็ทำเนื้องานแตกต่างกันมากนะคะ ก็วันนี้ลองเลือกเอานะคะว่าเราอยากจะอยู่ฝั่งคนล้มเหลวหรือว่าเราอยากจะอยู่ฝั่งคนที่ประสบความสำเร็จนะคะเราเลือกได้ ชีวิตเราเราเลือกได้ถึงแม้เราไม่ถึงแม้วันนี้เราจะบอกว่า อยากจะเลือกคนสำเร็จนะแต่จริงๆแล้วนะคะอยากจะเลือกคนสำเร็จแต่เวลาที่เราทำอ่ะแต่เราทำแบบ ทำทำไปเหอะทำทำไปงั้นๆแหละนั่นแสดงว่าเราเลือกแล้วค่ะเลือกที่จะไม่สำเร็จเลือกอยู่ในฝั่งที่ล้มเหลวเรียบร้อยแล้วนะคะต่อให้ปากเราไม่ได้พูดออกมาต่อให้เอ่อใช่ปากของเราไม่ได้พูดออกมาหรือว่าเราไม่ได้คิดว่าเราอยากจะเลือกในฝั่งที่ล้มเหลวแต่เวลาที่เราลงมือทำเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างเราก็จะทำแบบทำทำไปเหอะให้มันผ่านๆไปสุดท้ายผลลัพธ์นะคะปลูกพืชชนิดไหนก็จะได้กินพืชชนิดนั้นปลูกพืชแห่งความล้มเหลวก็จะได้กินแบบล้มเหลวปลูกพืชแห่งความสำเร็จก็จะได้กินผลลัพธ์ของความสำเร็จโอเคนะคะทุกคนเก็ตนะคะในข้อนี้ดังนั้นถ้าเราอยากจะเก่งขึ้นนะคะในด้านไหนฝึกได้ ทุกทักษะในโลกนี้ฝึกได้หมดอยากพูดเก่งฝึกพูดอยากขายเก่งฝึกขายนะคะอยากทำภาพเก่งฝึกทำภาพไม่ไม่มีใครในโลกนี้ที่แบบอยากเป็นอะไรแล้ว ไม่ได้เป็นนะคะนอกจากว่าหนึ่งเขาเลิกก่อนไม่มีกำลังใจท้อไม่อยากทำอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็คือเขาเลิกเขาเลือกนะคะเลือกในฝั่งล้มเหลวเรียบร้อยแล้ว นั่นนะคะเขาเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราอยากเก่งเรื่องไหนฝึกเรื่องนั้นทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ ก่อนที่จะมาเป็นครูแก้วในวันนี้ก่อนที่จะมาพูดไลฟ์สดแล้วแบบมีความมั่นใจได้ขนาดนี้นะคะครูแก้วก็ผ่านจุดนั้นมาก่อนผ่านจุดที่ ไม่มีความมั่นใจกลัวกล้องอายกล้อง เอ่อไม่สวยฉากไม่สวยอะไรไม่สวยคือไม่ดีเลยตอนแรกๆนะคะแต่เราฝึกได้ พอฝึกมานะคะมันก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นเก่งมากขึ้นเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่เคยเป็นน้ำเต็มแก้วครูแก้วเรียนอยู่นะคะทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะสอนก็ยังเรียนอยู่ครูทุกคนก็เรียนทุกคนนะคะคนที่เรียนทุกคนเนี่ยเขาจะมีคลังเห็นไหมคะตู้ของครูแก้ว <laughs> เขาจะมีคลังข้อมูลเยอะมากในการที่จะเอามาแบ่งปันในการที่จะเอามาสร้างคุณค่ายิ่งเราสร้างออกไปมากเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตอันนี้คือ mindset ของคนที่ทำอะไรก็สำเร็จอยู่ที่ไหนก็สำเร็จนะคะหลายคนไม่รู้จักตัวเองนะหลายคนไม่รู้จักตัวเอง ก็เลยทำอะไรไม่สำเร็จสักทีนะคะไม่รู้จักตัวเองหมายความว่า ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร เคยถามตัวเองไหมคะในข้อนี้ คุณเป็นใครบางคนบอกนั่นนะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเป็นใคร อาอาจจะบอกได้แค่ว่าพ่อแม่ชื่ออะไรนะคะแต่ตอนนี้ฉันเป็นใครฉันไม่รู้รู้แค่ชื่อนะคะแต่ว่าหลายๆคนนะคะไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงหรือว่าอยากจะมีชีวิตยังไงนะคะวันนี้ มีเวิร์กช็อปมาให้นะคะทุกคนให้เราเขียน ถ้าเราอยากจะเป็นใคร ให้เราเขียนลงในกระดาษว่า เราอยากจะเป็นใครในอนาคต แล้วยกตัวอย่างเช่นอยากจะเป็นคนรวยอยากจะเป็นคน ขายดีอยากจะเป็นคนที่มีชีวิตที่มีความสุขอยากจะเป็นคนที่มีอิสระทั้งด้านเวลาและการเงินถ้าเราอยากจะมีแบบนี้เขียนมาเขียนมันลงไปก่อนนะคะเขียนลงไปก่อนอยากจะเป็นคนที่มีครอบครัวที่มีความสุขอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เมื่อเราเขียนแล้วนะคะเมื่อเราเขียนแล้วทีนี้ ให้เราเนี่ย เอาขึ้นมาดู ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆดูทุกวันดูทุกวัน แล้วพอเขียนแล้วนะดูทุกวันทีเนี้ย มันเหมือนมันไปกระตุ้นสมองส่วนในของเรา ให้เราอยากได้ให้เราอยากเป็น ทีเนี้ย เราจะเริ่มหาแล้วค่ะเฮ้ยมันต้องทำยังไงอ่ะมันต้องเรียนอะไรบ้างมันต้องเพิ่มทักษะอะไรบ้างนะคะมันจะต้องเพิ่มทักษะอะไรมันจะต้องเรียนในเรื่องอะไรบ้างมันจะต้องฝึกฝนในเรื่องอะไรบ้างเราถึงจะเป็นคนคนนั้นในอนาคตได้นะคะนี่แหละค่ะคือ สิ่งที่ คนสำเร็จเขามีกันนะคะแล้วเราก็พอเรารู้แล้วว่าเราอยากเป็นอะไรเราก็ค่อยๆหาข้อมูลทีละนิดทีละนิดแล้วฝึกฝนมันนะคะจนสำเร็จยกตัวอย่างเช่นนะคะวันนี้ถ้าเกิดใครที่ สมมติว่าเล่นกีตาร์แล้วกันนะคะเล่นกีตาร์เล่นเครื่องดนตรีอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นคนเก่งในเรื่องของการเล่นกีตาร์ถ้าเราอยากเป็นคนเก่งในเรื่องของการเล่นเปียโนถามว่าวันแรก เก่งเลยไหมคะ ไม่มีทางนะคะวันแรกไม่เก่งแต่การที่เราจะเก่งขึ้นมันเกิดจากการฝึกฝนอย่างที่ครูแก้วบอกนะคะอยากเก่งเรื่องไหนฝึกเรื่องนั้นสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะกลายเป็นตัวท็อปในทุกพื้นที่แต่งานที่เราทำนะคะจะต้องเป็นงานที่ประณีตละเอียดมีความมั่นใจ มั่นใจทุกอย่างที่เราทำนะคะลองไปฟังย้อนหลังดูนะคะวันนี้ครูแก้วมาให้คีย์แพงตั้งแต่ข้อแรกนะคะจนตอนนี้ข้อที่สี่แล้วคือบอกเลยว่ามันเป็น ถ้าใครได้เข้ามาฟังในวันนี้คือจะรู้เลยว่าอ๋อนี่คนสำเร็จเขาทำกันแบบนี้เหรอแล้วคนล้มเหลวเขาทำกันแบบนี้เหรออยู่ที่เรานะคะเลือกว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนเราจะทำแบบไหนเราทำแบบไหนมีผลลัพธ์ทั้งนั้นนะคะมีผลลัพธ์กับชีวิตเราทั้งนั้น ดังนั้นนะคะอยากเก่งเรียนรู้ฝึกทักษะเพิ่มฝึกเพิ่มฝึกเพิ่มนะคะก็ฝากไว้เพียงแต่ค่ำคืนนี้นะคะพูดผิดหรือเปล่านะคะก็จิบน้ำก่อนคอแห้งนะคะทุกคน ก่อนทิ้งท้ายไปนะคะครูแก้วฝากนิดนึง สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะทำธุรกิจบนออนไลน์ที่อยากจะขายของบนออนไลน์แต่ไม่รู้จะขายสินค้าตัวไหนไม่มีความมั่นใจในแบรนด์ไม่มีความมั่นใจ อะไรเลยกลัวกลัวไม่กล้าไม่กล้าไลฟ์สดไม่กล้าพูดหน้ากล้องนะคะวันนี้ครูแก้วเปิดรับตัวแทนนะคะ เพียงแค่เริ่มต้นนะคะคือคอลลาเจนเบิร์ดเน็ตคอลลาเจนนี้นะคะเริ่มต้นแค่ ขอบคุณค่ะสำหรับคำแนะนำดีๆยินดีมากๆค่ะเริ่มต้นนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทได้ไปห้าชุดนะคะในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะมาเอาวิชาความรู้การขายของออนไลน์การสร้างความมั่นใจการแต่งหน้าออกหน้ากล้องได้รับสิทธิพิเศษจากครูแก้วนะคะครูแก้วเป็นพี่เลี้ยงนะคะในเรื่องนี้แล้วก็ คือได้เข้าไปคอร์สเรียนนะคะเป็นทักษะของการทำออนไลน์ขายของออนไลน์อยากมีความมั่นใจอยากมีรายได้ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทุกคนซื้อไปเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย บาทคุณได้กำไรนะคะในในการขายปลีกเนี่ยคุณได้กำไร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าขายปลีกก็คือชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นเพียวคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนจากรังนกแล้วก็สารสกัดจากข้าวญี่ปุ่นนะคะสามตัวนี้ทำให้หน้าฟูนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโดยเฉพาะวิตามินซีนะคะตอนนี้ใครใครแบบว่า อันนี้ตอนนี้ยังแถมอยู่นะคะใคร ร่างกายแบบไม่ค่อยแข็งแรงเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นหวัดง่ายกลัวในเรื่องของโควิดนะคะวิตามินซีเนี่ยช่วยได้นะคะช่วยในเรื่องของไปกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแข็งแรงนะคะเมื่อเราแข็งแรงแล้วเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆถึงแม้มันจะเข้ามามันก็จะหายเร็วนะคะ ใครที่เคยเห็นคนที่แบบเป็นโควิดแล้วหายเองบ้างคะนี่แหละค่ะกินวิตามินซีนะคะตอนนี้บอกเลยว่า เป็นสิ่งที่ตลาดต้องการมากๆเพราะว่าวิตามินซีขายดีถล่มทลายทุกยี่ห้อนะคะขายดีหมดแต่อันนี้คือได้ผิวดีด้วยนะคะแล้วก็ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะเริ่มต้นนะคะ หรือจะเอาไปทดลองใช้ก่อนได้คะไปทดลองกินก่อน ไปทดลองกินก่อนนะคะเป็นเพียวคอลลาเจนไม่คาวกินง่ายมากนะคะชุดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทไปทดลองกินนะคะถ้ากินแล้วขายดีค่อยไปสมัครขายเพราะขายยังไงก็ขายได้ขายดีสุดท้ายแล้วลูกค้าคุณน่ะชุดหนึ่งเนี่ยกำไรสองร้อยห้าสิบนะคะแล้วลูกค้าคุณจะกลับมาซื้อซ้ำวันละสองร้อยห้าสิบอ่ะสมมุติว่าขายหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งวันหนึ่งชุดอย่างเงี้ยไม่เอาอะค่ะอยู่บ้านเฉยๆนะคะครูแก้วก็ขายนะคะและมั่นใจในสินค้ามากๆนะคะเป็นแบรนด์ของครูซ่านะคะทุกคนก็นี่แหละค่ะคือสิ่งที่อยากจะมาแบ่งปันในค่ำคืนนี้ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณมากๆที่เข้ามาอยู่กันตอนนี้และย้อนหลังทุกคน